วันนี้เราอยู่กับน้อง Seal Five ครับผม ดี เอ็ม ไอ Plug-in Hybrid Intelligent ตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับผมมาจากความโฉบเฉี่ยวเร้าใจความสวยงามในเรื่องของสปอร์ตซีดานมากกว่าเดิม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นครับ ดูความสวยงามมาอยู่ใน Ocean X Series เหมือนกัน ครั้งนี้ไฟหน้ามาให้ความโฉบเฉี่ยว แอล อี ดี Projector มีไฟ Time Daylight นะครับ มี Follow Me Home มาดูที่ล้อครับผมล้อได้ความสวยงามนะครับ มากับขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ตรงนี้ยังคงรองรับครับผมเรื่องของการใช้ เอ็น เอฟ ซี card ในการแตะเพื่อเปิดแตะเพื่อปิด แล้วก็สามารถที่จะนำพกติดตัวเพื่อสตาร์ทรถได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้รองรับมาให้เลย ตรงนี้เพิ่มมาในเรื่องของตัวที่เป็นจุดชาร์จนะครับ ตัวนี้รองรับเรื่องของ เอ ซี ชาร์จ หกจุดหก กิโลวัตต์ครับผมสามารถที่จะใช้ตัว Home Charger ครับ แล้วก็ตัวชาร์จด้านนอกได้เลยนะครับ มาถึงตัวนี้ครับผมจะเห็นได้ว่าจะมีไฟท้ายครับ ตั้งแต่ซ้ายถึงขวาครับเป็น แอล อี ดี ไฟเห็นสว่างแบบชัดเจน เพราะว่าไฟเป็นแนวยาว เพิ่มความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี สามารถจะกดเปิดนะครับในส่วนของตัวฝาท้าย มาพร้อมกับความจุ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นในจุดของเติมน้ำมันรองรับเรื่องของตัว อี ยี่สิบ นะครับ หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ขึ้นไป เต็มถังได้ สี่จุดห้า ลิตรครับ ระยะทางอย่างที่บอกเคลมมาแล้วพันกว่ากิโล และก็ตัวชาร์จครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล คันนี้ หนึ่งพันสองร้อย โล วิ่งได้สบายครับผม มาที่ด้านนี้นิดนึงครับ มี keyless ครับในการเปิดและปิดตัวจุดมองข้างด้านนี้ให้มากับความสวยงามเรื่องของ blind spot มีการแจ้งเตือนตรงจุดนี้มาให้รอบคัน มากับจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ ฟังก์ชันจอยังคงให้ความชัดเจนเรื่องของการมุมมองกล้องรอบคัน สามารถเห็นการ real time ของการเปิดประตูและปิดประตูให้เป็นอย่างดี หน้าจอยังคงเชื่อมเรื่องของ multifunction ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto มาที่คอนโซลกลางนิดนึงครับ คอนโซลกลางส่วนนี้ครับผมจะมองได้เห็นอย่างชัดเจนทำให้รู้สึกว่ามีความกว้างมากยิ่งขึ้น ในจุดระบบการใส่เข้าเกียร์ครับผมเดินหน้าถอยหลังยังคงมาให้ในรูปแบบของการหมุนเพื่อความสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ถ้าต้องการจอดเพียงแค่กดปุ่ม P ตัวนี้เท่านั้นครับ ระบบตรงนี้ครับ อี วี และ เอช อี วี สามารถกดเลือกเพื่อเลื่อนได้ทันทีนะครับผมสำหรับในการใช้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนหรือ เอช อี วี หน่วยของน้ำมันนั่นเองนะครับผมตัวพวงมาลัย multifunction ครับออกแบบมาให้ดูทรงสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับและการใช้งานที่ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ control ฝั่งนี้จะเป็นเรื่อง Adaptive Cruise Control นะการเปิดกล้องรวมถึงครับฟังก์ชันในการฟังมัลติมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเปลี่ยนโหมด หรือว่าการดูในหน้าจอคนขับตรงกลาง ด้านหลังครับมาพร้อมกับเรื่องของ e-platform นะครับในการนั่งที่สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นคนกลางนั่งนะครับ หรือว่าการนั่งที่กว้างขวางมากครับ และเบาะนั่งบอกเลยว่ามีความนุ่มนวลมากรวมถึงมีที่พักแขนตรงจุดกลางและวางแก้วได้ เป็นยังไงบ้างครับกับ Seal Five คันนี้ตอบโจทย์ตอบใจใครที่รักเรื่องของการเดินทางน้ำมันก็ได้ไฟฟ้าก็ดี คันนี้ตอบโจทย์ตอบใจยังไงทดลองขับที่ศูนย์บริการได้เลยครับ